ก็สวัสดีครับวันนี้พบกับผมแบงค์กรุ๊ปเฮชนะวันนี้ผมมาทำการอัดคลิปล่วงหน้านะครับของคลิปKinetics นะครับในวันพุธที่เราจะเรียนกันในวันที่ 30 นะครับเผื่อใครไม่ได้เข้าติดธุระก็สามารถดูคลิปผมนะครับแล้วก็สามารถ feedback ผมกลับมาได้นะครับ ผมก็มาทำคลิปอันนี้เอกสารอ้างอิงนะครับจากของคลิปอาจารย์ชัยพันธ์นะครับ ก็อาจารย์ก็มีแปะโจทย์ที่ค่อนข้างดีครับอันนี้ไม่ได้บอกไม่ได้สนับสนุนให้ไม่ได้เรียนคลิปนะครับ แต่ว่า ผมเนี่ยแค่มาทำคลิปเพื่อคนที่ติดธุระนะครับ ไม่ได้เข้าเรียนนะครับ หรือว่าติดเหตุการณ์อุบัติเหตุใดๆนะครับ ที่ไม่ทำให้ไม่ได้ตัวเองไม่ได้เข้าเรียนนะครับ ก็สามารถมารับชมคลิปของผมได้นะครับ ก็แป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอ ทำธุระแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมมาอัดคลิปนะครับโอเคเริ่มเลยครับเขาบอกนะครับว่าผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ดึงตัวเองขึ้นด้วยมุม 15 องศานะครับ จากรูปที่โชว์ดังกล่าวนะครับ โดยที่คนเนี่ยกับ รถลากเนี่ยมีมวลรวมกันคือ 100 กิโลกรัมให้เราหาความเร่งนะครับของผู้ชายคนนี้นะครับ จากการดึงเชือกเนี่ย250 นิวตันโอเค ขั้นแรกนะผมเลือกระบบก่อนระบบผมเนี่ยเป็น คนกับรถลากนะครับ ก็เป็นคนกับรถลากก็เป็นอย่างนี้นะครับ mg นะครับ100คูณ9.81คำถามที่ดีนะครับ มีคนชอบถามผมนะครับ คุณแบงค์ครับ อันนี้ใช้ cos อันไหนใช้ไซน์อันไหนใช้ cos ผมจะสอนหลักเหมือนที่ผมสอนใน static นะครับ ถ้าใคร อยากเข้าใจแบบลึกลึกก็ไปดูใน static นะครับ แต่ผมจะสอนเบื้องต้นให้นะครับ โอเค อันเนี้ย mg ถูกไหมครับนี่แรง mg นะ ก็อันเนี้ยมุม 75 องศาถูกไหมครับ อันเนี้ยผมวาดเป็นระนาบฉาก อันเนี้ยก็เป็น 15 องศา เพราะฉะนั้นแรงที่ลงมาเนี้ย15 เพราะฉะนั้นอันนี้ใช้ cos อันนี้ใช้ไซน์โอเคนะครับ ก็แรงตึงเชือก 250 นิวตัน เชือกเส้นเดียวกัน แรงตึงเชือกเท่ากัน ก็อันนี้ 250 250 ก็เป็น 3 คูณ 250 นะครับ ลบกับ mg นะครับ sin 15 แกน x คิดแกน x อย่าลืมตั้งแกนอ้างอิงนะครับ เดี๋ยวไม่ได้คะแนนนะครับ เท่ากับ ma แก้หา a ออกมาได้ 4.96 นะครับ ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สำหรับใครมีคำถามมาติดต่อช่องทาง IG Bank Tharnut ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมาทำคลิปตอนต่อไปทุกข้อนะครับ ผมจะทำให้เสร็จภายในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงในกลุ่มรุ่นนะครับ ว่า ผมจะส่งให้นะครับ บอกก่อนนะครับว่าจุดประสงค์คลิปเนี่ยไม่ได้สื่อให้คนไม่เข้านะครับ แต่ว่าเป็นการทำเผื่อคนที่ไม่มีเวลาเข้าหรือว่ามีธุระจำเป็นหรือว่ามีเหตุฉุกเฉินหรือว่ามีภารกิจครอบครัวนะครับ เข้ามาเรียนไม่ได้ผมก็ช่วยแบ่งเบาภาระตรงนี้ให้นะครับ วันนี้ผมขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ